2.4J ตอนเดียวคันนี้นะบอกเลยว่าวันนี้จองกับน้องดาวแถมให้ไปเลย ตู้ทึบมือหนึ่งคอกมือหนึ่งอยากได้ไหนจัดให้ไปเลยจ้า เอาก่อนอื่นละกันเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ อย่างเป็นทางการเลยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับน้องดาวแล้ววันนี้มาพร้อมกับรถหากิน รถทำเงินรถวัยรุ่นสร้างตัวอีกแล้วค่ะ คันนี้เลย Toyota Hilux Revo 2.4J ตอนเดียวปี 2018 นะคะ แจ้งกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าอยากได้ตู้ทึบแจ้งได้ อยากได้คอกแจ้งได้เลย เดี๋ยวน้องดาวใส่ให้และยังไม่พอแถมจดทะเบียนลงเล่มให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตพาชม ความสวยความพร้อมใช้งานของคันนี้ก่อนเลยและกันนะคะอ๋อบอกเลยว่ารถปี 2018 นะ เดินดูรอบคันแล้วเมื่อกี้บอกเลยว่าสภาพมาเดิมๆเลยนะจ๊ะ ป้ายแดงมายังไง มือสองเราขายอย่างนั้นกันเลยค่ะ เห็นไหมตาไฟ รถปี 2018 ย้ำว่าปี 2018 ตาไฟใสมาก บอกเลยโอ้โหใสจริง สีรอบคันคือเทาเมทัลลิกนี่แจ่มๆกันเลยด้านหน้ามาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ปี 2021 นะ บอกเลยว่าล้อหน้ายังใหม่นะจ๊ะที่สำคัญคันนี้ ที่ครอบล้อให้โคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรไม่เหมือนใครอ่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าคันนี้นะ มาพร้อมกับคิ้วด้วย คิ้ววันนี้มาจากป้ายแดงเลยนะจ๊ะ เห็นไหมกระจกมองข้างเอ่ยนะคะ ที่เปิดประตูเอ่ยนะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถมากๆเลยนะจ๊ะ มาดูกันต่อสำหรับล้อหลังคันนี้บอกเลยว่าความพร้อมบรรทุกของเขา คันนี้ด้านหลังเป็นล้อกระทะผ่ายางมิชลิน XCD2 ด้วยเนาะยางมิชลินเราก็ปี 2021 นะพี่น้องจ๋า บอกเลยว่าใหม่ บอกเลยว่าพร้อมใช้งาน 2 ตันกว่า 3 ตันกว่าบรรทุกได้ หลายๆ คนอาจจะสงสัยแล้วว่าสีสวยแบบนี้ผ่อนเท่าไหร่ เอาไปเลยค่ะนี่เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 กว่าบาทเท่านั้นจ้า อยากได้ต้องจองพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ต้องรีบจองบอกเลย ย้ำกันอีกทีว่าอยากได้เป็นตู้ทึบแจ้งได้ อยากได้เป็นคอกก็แจ้งได้จ้า มาดูกันต่อสำหรับด้านหลังคันนี้ ด้านหลังคันนี้บอกเลยว่าแม็กไลเนอร์เดิมนะแม็กไลเนอร์เดิมนะจ๊ะ ฮึบ เจ้าของเก่าไม่ได้บรรทุกหนักมาเห็นไหมดู toyota เดิมนะแม็กไลเนอร์เดิมนะจ๊ะเอาไปนี่คือแบบว่ารถไม่เคยบรรทุกหนักมารถไม่ได้ช้ำรถไม่ได้แบบว่าข้องแรงข้องแรงมานะจ๊ะไม่ได้หยิบหมูหมากาไก่มาแล้วก็ขายนะบอกเลยว่าเราเลือกมาทุกคันค่ะมาดูกันต่อสำหรับภายในนะคันนี้ปรับกระจกไฟฟ้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ที่สำคัญได้เบาะหนังด้วย เครื่องเล่นเสียงเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ FM AM ได้หมดเลยมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดด้วย เอ๊ะ ถูกแล้วล่ะนะคะ แล้วที่สำคัญมาดูเลขไมล์คันนี้ มาดูเลขไมล์คันนี้พ่อแม่พี่น้องจ๋า 88,455 กิโลเมตรตากล้องมาดูเลขไมล์เร็วๆนี่ 80,000 อ้าวหายไปแล้ว 88,455 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะจ๊ะ บอกเลยว่าไม่แท้เช็คได้นะจ๊ะเห็นไหมบลูทูธเชื่อมต่อได้หมดเลยกล่องคูบล็อกกล่องใส่ของนะคะ มีหมดครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้ย้ำกันอีกทีว่าเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนไปเลย 6 เดือนแรก 6,700 กว่าบาทเท่านั้นจ้า เอ้าพามาดูห้องเครื่องกันต่อคันนี้ห้องเครื่องเดิม เดิมเครื่องเดิม ภายในเดิม แผ่นเพจจุดเดิม ฝากระโปรงเดิมมีสติกเกอร์นะพ่อแม่พี่น้องขาร่องรอยการใช้งานนะคะ ตามอายุมีหมดทุกอย่างเปลี่ยนไฟคือของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยจากศูนย์ toyota ค่ะ นะจ๊ะเอาลืมแล้วว่าจะพูดอะไรนะคะ น้ำมัน power เอ่ยนะคะไส้กรองอากาศไส้กรองโซล่าไส้กรองอะไรต่างๆ มากมายก่ายกอง เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยจากศูนย์ toyota ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงออกไปใช้งานได้เลย อยากได้เป็นคอกอยากได้เป็นตู้ทึบแจ้งได้เลยนะจ๊ะขออนุญาตปิดฝากระโปรงหนักหนักเลือกฝากระโปรงรีโวก็ได้นะจ๊ะอ่ะย้ำกันอีกทีคันนี้อยากได้เป็นตู้ทึบหรืออยากได้เป็นคอกแจ้งน้องดาวได้เลยเดี๋ยวจะแถมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยด้วยนะจ๊ะเอ้าสนใจคันนี้ย้ำกันอีกทีว่าเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 กว่าบาท 6 เดือนแรกเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้จะขอตัวลาไปแล้วฝากไว้ด้วยสนใจรีบโทรมาจองเลย 0834235649 ค่ะ ย้ำเบอร์กันอีกครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า 0834235649 นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4J คันนี้นะคะ ด้านหลังเป็นล้อกระทะผ่ายางบรรทุกเนาะอยากได้เป็นตู้อยากได้เป็นคอกแจ้งได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วฝากไว้ด้วยสมชายคาร์เซ็นเตอร์ทั้ง 2 สาขาของเรา สาขาแรกอยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว และอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีจ้า หายใจไม่ทันนะคะอ่ะใกล้ที่ไหนไปที่นั่น พี่ๆต่างจังหวัดโอนจองมาเลย วันนี้น้องดาวขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ